เพราะผมไม่รู้ว่านั่นน่ะมันใช่ของเพื่อนหรือเปล่า เหมือนจะใช่นะคิดว่า อู้ อู้อู้ อู้อู้ผมเห็น Little Bird Dogfight กับ KA โคตรโหด
โอเคกันไปว่ากำลังอยู่ที่เดียวกับผมกำลังจะไป
<laughs> ไม่น่าพูดเลย
ผมบินตามมาหาแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละลำนั้นแหละทุกคนดูลำนั้นแหละ ไอ้ลำนั้นแหละ Let's go let's go let's go เรามีหน้าที่ที่จะต้องทำทุกคน we have a job to do ก็คือผมเป็น sniper ผมก็มาเล่น Danger Close สุดๆผมกับคุณยูตอนนี้อยู่คนละฝั่งนะมาดูกันว่าใครจะร่วงผมน่าจะร่วงแหละเขาผมคิดว่าเขาไม่น่ามาคนเดียวนะคุณยูอะ
คุณกาวอยู่ไหน
ใกล้ๆนี้แหละ
พ่อมันหายไปไหนหมดหรอ
นั่นแหละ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  หาก่อน คุณว่าคนไหนคือคุณยูอะ <laughs> ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยแต่ผมไม่ได้ stream snipe นะผมบอกไว้ก่อน
อ๋อซอ
รอคนขึ้นเยอะๆก่อน ขออย่างเดียวคือผมไม่ยิงพลาดก็พอ รอก่อนใบพัดยังไม่หมุนใบพัดยังไม่หมุน อีกคนนึงคนสุดท้ายจังหวะนี้แหละ1 2 3อีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งเร็ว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 อีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งเร็วเร็ว ขออีกหนึ่งขออีกหนึ่ง
No, I don't want to go to Shinjuku.
บูม ขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งขออีกหนึ่ง ขออีกหนึ่งด่วนด่วน
I don't want to go Mount Tung.
ขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งเร็วเร็วเร็ว ขออีกหนึ่งเล็งไป หายไปไหนหมดแล้ว1 2 3ไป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 
เป็นกาวใช่ไหม
หมดหน้าที่หมดหน้าที่หมดหน้าที่ไปทิ้ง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 อะไรหมดหน้าที่เราทิ้งไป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  ไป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  หมดหรือบอกแล้วรอขึ้นเยอะๆก่อน
Enemy.
เล่นสไนมันสนุกอย่างนี้เอง
Shoot the second floor there.
หายไปชิบหายแล้วชิบหายแล้วหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ววาย โหเห็นผมได้ไงวะผมว่าผมแบบโผล่แบบรูเล็กนิดเดียวเองนะยังเห็นผมอีกเหรอ เวอร์จัดเลย ไปไปไปเรายังมีชีวิตอยู่ชีวิตนี้เรายังได้รถแล่นชีวิตนี้ยังได้รถแล่นอยู่ เรายังไม่จบเรายังไม่จบ ไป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 โอ๊ยเธอไปไหนลูก อุ้ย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 แย่แล้วแย่แล้วโดนยิงแล้วโดนยิงแล้ว ไม่มีทางลง ผมได้ยินเสียงเหมือน RPG เลย ซ้ายเนี่ย อุ้ยนั่นไงเห็นควันแล้วผมเห็นควัน RPG ตรงเนี้ย แต่ว่าน่าจะมีคนอยู่ตรงนี้
I see. Oh fuck!
สวยแล้วทุกคน สวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ดีนะครับ
ผมหล่น กูตาย กูหล่นตายอย่างเงี้ยเหรอ ถามจริง ผมจะมาตายอย่างเงี้ยเหรอ ผมหนีมาตั้งนานอะทำไมผมต้องมาตายอย่างนี้ด้วย ไม่จริงไม่จริง ช่วยด้วย ผมหล่นผมตกบ้านตาย อย่างน้อย ผม ชีตนั้น MI โอ้มีเพื่อนอยู่แถวนี้นะ Help Help Near the building help I'm falling down Help ทุกคนดู ผมจะมาจบชีวิตอย่างนี้จริงๆเหรอวะ ผมยังไม่อยากตายเลย ผมอยากวิ่งได้ต่อ ผมมีชีวิตรอดตั้งนานแต่ผมต้องมาล่วงตายอย่างเงี้ยนะ L F โอ้เฟลลี่ น่า ผมเห็นคนขยับอยู่ในบ้านอะแต่ไม่รู้ว่านั่นเพื่อนหรือเปล่าสิประเด็นอะผมก็เลยไม่กล้ายิงเข้าไปอะ ดูสิ คิดว่าน่าจะใช่ตัวนี้น่าจะเป็นอุ้ยชิต น่าจะเพื่อนอะ มีฮอบินผ่านหัวเรา เอ๊ะ อื้อหือเกือบโดน
เออว่าไงครับคุณกาว
เฮ้ยมาบินเฉี่ยวหัวผมอย่างนี้หมายความว่ายังไง มาบินทิ้ง flare ใส่หัวผมอย่างนี้มันท้าทายกันชัดๆ
โอ้
บอกแล้วมาบินเฉี่ยวหัวผมอย่างนี้มันท้าทายกันชัดๆ
ไหนดูในไลน์นี้โดนไหม?